สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับ S หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และในวันนี้เราไปอยู่กันในเรื่อง The End หลบซอมบี้คลั่ง หนังก็เริ่มเรื่องมาที่กรุงโรมเมืองหลวงของประเทศอิตาลี และนี่ก็คือคาโดเวโรนา หนุ่มนักธุรกิจไฟแรง เขากำลังยืนรอคนขับรถมารับ เพื่อไปประชุมงานที่บริษัท แต่พอรถมาถึงกลับไม่ใช่สเตฟานโน คนขับรถส่วนตัวของเขา กลับกลายเป็นริคาโด ที่สเตฟานโนส่งมาทำงานแทนในวันนี้ เมื่อมาถึงบริษัท คาโดก็ได้พบกับเด็กฝึกงานคนหนึ่งที่เอากาแฟมาให้เขา เธอมีชื่อว่าซีเวีย จากนั้นคาโดก็ได้ขอตัวไปทำงานต่อ ซึ่งในระหว่างนั้นเขาก็เห็นมาตาแฟนเก่าของเขากำลังเดินขึ้นลิฟต์จะไปทำงาน คาโดจึงรีบเดินตามมาขึ้นลิฟต์ด้วย และก็ได้ถามเธอว่าวันนี้ไม่หอมแก้มผมหรอ จากนั้นเขาก็ได้กดหยุดลิฟต์ ซึ่งทั้งสองคนก็ต่างฝ่ายต่างแต่งงานใหม่กันแล้ว แต่ก็ยังแอบแซบกันอยู่ และครั้งนี้เธอก็ไม่เล่นด้วยกับคาโด มาตาก็จัดการกับผู้ชายเจ้าชู้คนนี้ โดยการขยำไปที่เป้าของเขาจนจุก แล้วเธอก็เดินออกจากลิฟต์ไป จากนั้นเขาโดก็ได้ขึ้นลิฟต์ต่อเพื่อที่จะไปประชุม ระหว่างนั้นภรรยาของเขาก็ได้โทรมา เธอเล่าให้เขาโดฟังว่าเมื่อคืนได้มีการโจมตีครั้งใหญ่เกิดขึ้น มีความเสียหายมากมาย และเส้นทางหลายแห่งถูกปิด แล้วจู่ๆลิฟต์เขาโดก็เกิดค้างขึ้นมา เขาจึงได้วางสายภรรยาก่อน เขาโดก็กดปุ่มขอความช่วยเหลือในลิฟต์ เขาก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าลิฟต์ของเขาค้างอยู่ระหว่างชั้นหกและชั้นเจ็ด เจ้าหน้าที่จึงตอบกลับมาว่าบนดาดฟ้ามันมีปัญหาบางอย่าง แต่ไม่ต้องห่วง อีกห้านาทีผมจะส่งคนไปดู คาโดจึงตัดสินใจโทรไปหาเลขาของเขา ว่าให้ช่วยถ่วงเวลาลูกค้าไปก่อน จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก เขาก็ได้ยินเสียงคนไออยู่ด้านนอกลิฟต์จึงได้พยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยเขาเลยสักคน ทันใดนั้นเลขาของเขาก็ได้โทรมาถามว่าคุณออกจากลิฟต์ได้หรือยัง เพราะตอนนี้ลูกค้าที่นัดเอาไว้กำลังจะกลับไปแล้วนั่นจึงทำให้เขาโดเริ่มหัวร้อน เขาจึงกดปุ่มถามกับเจ้าหน้าที่อีกครั้ง ว่าส่งคนมาซ่อมลิฟต์หรือยัง ทางเจ้าหน้าที่จึงบอกมาว่า เขาได้ส่งลูกน้องมาซ่อมแล้ว แต่ทางช่างก็ยังไม่ติดต่อเขามาเลยเหมือนกัน ด้วยความโมโห คาโดจึงได้ขอเบอร์ติดต่อช่างซ่อมเอง พอช่างรับสาย ช่างก็บอกว่าตอนนี้พวกเขากำลังตรวจสอบอยู่ แต่เครื่องปั่นไฟมันมีปัญหา ซึ่งในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น ทางช่างก็ร้องโหวกเวกโวยวายขึ้นมา บอกกับเพื่อนว่าให้รีบหนีไป เหมือนพวกเขากำลังเจอกับอะไรบางอย่างเข้า แล้วสายก็ถูกตัดไป คาโดก็ได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่อีกครั้ง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกช่าง ทำไมพวกเขาถึงร้องโหวกเวกโวยวาย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ เขาจึงบอกกับคาโดไปว่า เดี๋ยวเขาจะเป็นคนไปเช็คดูให้ หลังจากที่รอมานาน คาโดจึงตัดสินใจงัดประตูลิฟต์ออกด้วยตัวของเขาเอง แต่เนื่องจากประตูลิฟต์มันติดกับอะไรบางอย่างอยู่ นั่นจึงทำให้เขาไม่สามารถเปิดประตูได้ออกกว้างพอที่จะหนีออกไปได้ คาโดก็ได้มองออกไปข้างนอกดู แต่แถวๆนี้ไม่มีใครอยู่เลยสักคน แม้ว่าจะร้องขอความช่วยเหลือดังขนาดไหน ก็ไม่มีใครโผล่มาเลย จากนั้นภรรยาของเขาก็ได้โทรมาอีกครั้ง และบอกกับเขาโดว่ามีใครบางคนมาทุบประตูหน้าบ้าน เธอพยายามโทรหาตำรวจแล้ว แต่ก็ติดต่อใครไม่ได้เลย ดังนั้นเขาโดจึงบอกกับภรรยาว่าขึ้นไปหลบอยู่บนห้องนอนก่อน แล้วก็ล็อกประตูด้วย ส่วนเขาจะส่งสเตฟานโนหรือคนขับรถส่วนตัวไปหา เมื่อคุยกับภรรยาเสร็จ คาโดก็โทรไปบอกสเตฟานโนให้ช่วยไปอยู่เป็นเพื่อนภรรยาของเขาที เพราะตอนนี้มีคนมาทุบประตูหน้าบ้านของเธอ แล้วเธอก็กลัวมากๆ จากนั้นสักพักภรรยาของเขาก็ได้โทรกลับมาอีก โดยครั้งนี้เธอบอกว่ามันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เพราะเธอได้ดูข่าวในทีวี แล้วก็เห็นว่าตอนนี้มีผู้คนบ้าคลั่งกันเต็มไปหมด ทุกคนต่างทำร้ายกันเอง เธอรู้สึกกลัวมากๆ คาโดจึงบอกให้ภรรยาใจเย็นๆ สเตฟานโนกำลังเข้าไปหาคุณ เขาจะดูแลคุณเอง หลังจากคุยกันเสร็จ คาโดก็ลองเข้าไปดูข่าวในมือถือ เรื่องที่มีเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้นในเมืองและทันใดนั้นก็มีเสียงผู้คนมากมายร้องขอความช่วยเหลือ พร้อมกับกำลังวิ่งหนีตายอะไรบางอย่างอยู่ คาโดก็ได้พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือด้วย แต่ก็ไม่มีใครสนใจเขาเลยสักคน จนกระทั่งมาตาแฟนเก่าของเขา วิ่งมาหกล้มที่หน้าลิฟต์พอดี เธอมีท่าทางที่หวาดกลัวและพยายามขอให้คาโดช่วย จากนั้นเธอก็ถูกบางอย่างลากไป คาโดเองก็สับสนและกลัวไปหมด เพราะเขาไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาตัดสินใจเดินมาใกล้ประตูลิฟต์อีกครั้ง แล้วจู่ๆมันก็มีซอมบี้โผล่มาที่หน้าลิฟต์ของเขา พวกมันบ้าคลั่งและพยายามจะเข้ามากินเขา แต่ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีเสียงคนร้องดังขึ้น พวกมันจึงหันไปวิ่งตามเสียงนั้นแทน จากนั้นไม่นานสเตฟานโนก็ได้โทรกลับมา เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังไปที่บ้านของคาโด แต่เส้นทางถูกปิดหมดเลย แล้วคาโดก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เจอมาเมื่อกี้ให้สเตฟานโนฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น สเตฟานโนเองก็ได้แต่บอกเจ้านายว่าให้ใจเย็นๆ เพราะเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากปลายสายของเขา ซึ่งตอนนี้คาโดเองก็เริ่มสติแตก จากนั้นเจ้าหน้าที่ตึกก็ติดต่อคาโดกลับมา เขาไม่เจอลูกน้องของเขาเลยสักคน คาโดจึงเล่าทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ฟัง ทันใดนั้นก็มีบางอย่างเกิดขึ้นที่ห้องควบคุมของเจ้าหน้าที่ แล้วสัญญาณก็เงียบหายไป
Scappi, scappi! La prego, scappi!
หลังจากนั้นคาโดก็เริ่มโทรหาทุกคน แต่ก็ไม่มีใครรับสายเลย จนสักพักซาร่าเลขาของเขาก็ได้โทรกลับมา แต่ยังพูดไม่ทันรู้เรื่อง มันก็มีซอมบี้โผล่มาดึงตัวเขาจากด้านหลัง ซึ่งเธอก็คือมาตาแฟนเก่าของเขานั่นเอง พอหลุดมาได้ เขาก็ไปงัดท่อนเหล็กมาหวดซอมบี้ตัวนั้นจนแน่นิ่งไป จากนั้นเขาได้พบกับซีเวีย เด็กฝึกงานที่กำลังหลบซอมบี้อยู่ คาโดจึงบอกให้เธอมาช่วยเปิดประตูลิฟต์ แต่คาโดดันทำท่อนเหล็กหล่น นั่นก็ทำให้พวกซอมบี้ได้ยินและแหกกันมาที่นี่ ซีเวียก็พยายามยัดตัวเองเข้ามาในลิฟต์แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เธอจึงไปหาที่หลบก่อน และซอมบี้มันก็โผล่มา พวกมันพยายามจะเข้ามาในลิฟต์ แต่ซีเวียก็กลับมาช่วยเขาไว้ เธอใช้ไม้กอล์ฟหวดมันไปหลายทีจนแน่นิ่ง จากนั้นทั้งสองคนก็ดีใจว่ารอดกันแล้ว แต่จู่ๆฝูงซอมบี้มันก็มาลากตัวเธอไปกินต่อหน้าต่อตาเขา จากนั้นคาโดก็พยายามโทรหาภรรยาอีกครั้ง แล้วเธอก็รับสาย เธอบอกกับคาโดว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้านแล้ว คาโดจึงบอกให้เธอผลักตู้มาขวางประตูห้องนอนเอาไว้ แต่มันก็พังเข้ามาได้ คาโดได้ยินแต่เสียงภรรยากรีดร้อง แล้วสายก็ตัดไป นั่นก็ทำให้เขายิ่งสติแตกกว่าเดิม ซึ่งตอนนี้คาโดเองก็ไม่เหลือใครแล้ว เมื่อเวลาผ่านไป มันก็มีชายคนหนึ่งโผล่มาเจอคาโดที่ลิฟต์ และเขาพยายามจะเข้ามาในลิฟต์กับคาโดด้วย แต่เพราะประตูมันติดเขาจึงไม่สามารถเข้ามาได้ ทันใดนั้นเขาก็ถูกซอมบี้ลากไปกิน ด้วยความที่หัวร้อนมากๆ คาโดจึงตะโกนเรียกให้พวกมันมาหาเขา แล้วก็ระบายความโกรธโดยการใช้ท่อนเหล็กหวดไปที่พวกมัน แต่พวกมันก็ไม่ทันจะแน่นิ่ง ซาร่าเลขาของคาโดก็ได้โผล่มาพอดี ซอมบี้พวกนั้นจึงหันไปวิ่งไล่เธอทันที คาโดก็พยายามตะโกนร้องให้พวกมันกลับมาหาเขา แต่สุดท้ายเขาก็ช่วยเธอไว้ไม่ได้ ส่วนเลขาของเขาก็ถูกซอมบี้รุมจัดการไปเรียบร้อย คาโดเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถช่วยใครไว้ได้เลย จากนั้นเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาดูข่าว แล้วจู่ๆก็มีซอมบี้โผล่มา ไฟในลิฟต์ก็ดันมาดับอีก แต่เขาไม่ได้สนใจอะไรแล้วในตอนนี้ แล้วจู่ๆซอมบี้พวกนั้นก็ถูกใครบางคนยิง คาโดจึงตะโกนขอความช่วยเหลือ และก็เป็นตำรวจนายหนึ่ง เขามีชื่อว่ามาเชลโร ซึ่งเขาเองก็พยายามจะช่วยคาโดออกมาจากลิฟต์ โดยเขาจะขึ้นไปเปิดเครื่องปั่นไฟบนดาดฟ้า ก่อนที่มาเชลโรจะไป เขาก็ได้มอบปืนให้กับคาโดหนึ่งกระบอก พร้อมกับวิทยุสื่อสาร เพื่อที่จะให้คาโดบอกทางเขา หลังจากที่มาเชลโรขึ้นไปเปิดเครื่องปั่นไฟบนดาดฟ้าได้สำเร็จ แต่ลิฟต์ของคาโดก็ยังคงติดอยู่เหมือนเดิม คาโดจึงได้สังเกตเห็นว่าประตูลิฟต์มันมีบางอย่างติดอยู่ ซึ่งในขณะนั้นเองก็มีซอมบี้โผล่มา คาโดจึงตัดสินใจใช้ปืนเป่าหัวมันไป ด้วยเสียงปืนที่ดัง จึงทำให้พวกมันแห่มารวมกันที่หน้าประตูลิฟต์ คาโดจึงสาดกระสุนใส่พวกมันจนเรียบ จากนั้นมาเชลโรก็ติดต่อกลับมาอีกครั้ง และเขาก็ถูกซอมบี้เจอตัว และสัญญาณก็ขาดหายไป คาโดกลับมาสิ้นหวังอีกครั้ง เวลาผ่านไปเขาก็เริ่มจะทนไม่ไหว คาโดหยิบปืนขึ้นมาหวังจะปลิดชีวิตตัวเอง แต่ในขณะที่เขาจะลงมือ เขาก็ได้ยินเสียงมาเชลโรดังมาจากด้านบนของลิฟต์ คาโดจึงเอาท่อนเหล็กเปิดด้านบนออก และก็ช่วยให้มาเชลโรลงมา คาโดก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มาเชลโรจึงเล่าให้ฟัง ว่าพวกมันอยู่กันเต็มไปหมดทั้งตึกเลย และเขาเองก็พลาดท่าถูกพวกมันกัดเข้าที่ขา คาโดจึงถามต่อว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ เท่าที่มาเชลโรฟังมาก็คือมันมีไวรัสบางอย่างกำลังแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง ซึ่งก็มีพวกสัตว์เป็นพาหะนำโรค แต่ส่วนตัวของมาเชลโรคิดว่ามันน่าจะมีคนผลิตเชื้อนี้ขึ้นมามากกว่า จากนั้นทั้งสองคนก็เล่าเรื่องส่วนตัวให้กันฟัง จนกระทั่งเวลาผ่านไป มาเชลโรก็เริ่มมีอาการป่วย เขาไอออกมาเป็นเลือด ดังนั้นมาเชลโรจึงจะขอนอนพักสักหน่อย พร้อมกับได้ขอร้องเขาโดว่า ถ้าเขาหลับไปเมื่อไหร่ ให้ใช้ปืน ยิงไปที่หัวของเขาสองนัดทันที เพราะเขาไม่อยากกลายร่างเป็นเหมือนกับพวกมัน แต่เขาโรก็ไม่กล้าทำ มาเชโรจึงบอกไปว่าถ้าคุณไม่กล้าทำ งั้นเดี๋ยวผมจะทำมันเอง ซึ่งในขณะที่เขากำลังจะลั่นไก คาโดก็พยายามจะแย่งปืนจากเขา จนมาเชโรก็จัดการกับตัวเองไม่สำเร็จ จากนั้นเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็เผลอหลับ ซึ่งในระหว่างนั้นคาโดก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงไอของมาเชโร และเขาก็กำลังกลายร่างเป็นซอมบี้พุ่งมาหาคาโดทันทีด้วยความที่ไม่มีทางเลือกคาโดจึงต้องยิงมาเชโรทิ้งซะและพวกซอมบี้มันก็ได้ยินเสียงปืนพวกมันก็แห่กันมาที่นี่ทันทีคาโดก็เปิดฉากยิงใช้ลูกซองจัดการกับพวกมันจนเรียบแต่ด้วยความที่แรงถีบของปืนลูกซองมันเยอะเกินไปเขาจึงถูกแรงถีบของปืนผลักตัวเองกระเด็นไปหลายครั้งจนคาโดหมดแรงและสลบไปจากนั้นเขาก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงปืนดังมาจากข้างนอกซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีพวกซอมบี้อยู่ที่หน้าลิฟต์แล้วทันใดนั้นภรรยาของคาโดก็ได้โทรกลับมาเธอยังไม่ตายพร้อมกับบอกว่าพวกทหารเข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทันแต่ตอนนี้พวกเขาก็กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่คุยกันไปไม่ทันจะรู้เรื่องแบตมือถือของคาโดก็หมดลงซะก่อนคาโดก็เริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งเขาได้ใช้ท่อนเหล็กจัดการกับสิ่งที่ทำให้ลิฟต์ติดจนในที่สุดเขาก็สามารถเปิดประตูลิฟต์ออกมาได้และเขาก็เดินออกมาจากลิฟต์ซึ่งภายนอกก็มีซากพวกซอมบี้เต็มไปหมดจากนั้นเขาก็เดินออกมาจากตึกที่ทำงานด้านนอกก็เต็มไปด้วยซากของซอมบี้ที่นอนตายเกลื่อนเต็มเมืองไปหมดและดูเหมือนว่าซอมบี้ทุกตัวจะถูกพวกทหารจัดการไปแล้วซึ่งระหว่างทางเขาก็ดันไปเจอกับซอมบี้ตัวหนึ่งเข้าแต่ทหารก็ใช้ sniper ยิงมันได้ทันนั่นจึงทำให้คาโดรู้ตัวเองว่ารอดตายแล้วเขาจึงร้องขอความช่วยเหลือและรอดชีวิตออกไปได้แล้วหนังก็ได้จบลงก่อนที่ทุกคนจะไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ